ครับพบปะกันที่เก่าครับสวัสดีครับ วันนี้มาไกลครับเนาะ มาถึงปากนอกเลยครับนะวันนี้นะ นำหาหญ้าครับ นี่นะครับ มันได้มีหญ้าเขาก็นำไปครับ นี่ครับ อยู่สุดน้ำสุดแหนงไปเมื่อครับ หาเลี้ยงวัว แดดบ่ยันครับ สู้แดดครับ นี่ครับปากนอกเขา หญ้าพอได้กินอยู่ครับเนาะ แต่ว่าห่มห่มห่ม ส่วนบ่มีครับ พอกันเป็นไล่ตัวไปแล้วเนี่ยขอกพอโสมครับเนี่ยนะ ในขอกเพิ่น ก็เป็นงัว ไทย ขี้แกนของ ทำไมรับครับเนาะ ไทยหน่อยครับ หน่อยอีหลีครับนี่ นี่ก็สามปีของกอกพอเดชแม่แตว ตันจุลูครับงัวได้ปีกว่าครับเนาะ อันนี้ปัว ปัวหลาย จนว่าถือยาแนวอะไรครับขึ้นมาครับเป็นโรคบาดนี้อ้วนเลยบาดนี้ นี่ก็ลูกลูกของ เมื่อกี้นะครับม่อง เขางองอเมื่อกี้นั่นไทยหน่อยนี่ลูกเพิ่นตัวหนึ่ง แล้วอีกตัวหนึ่งอันสองตัวครับไทยหน่อยสามตัวนี่ นี่ของของแม่รับเพื่อนกันครับสีขาวนี่ นี่แม่สาวครับเนี่ย ผสมหลายรอบแล้วครับ ไม่รู้จะมันหรือเปล่าครับเนาะ นี่จะเป็น แม่นวลแม่รับเพื่อนกัน บูน้ำไปพูดแล้วครับขามฟังแล้วครับ เฮ้ย ตีเลยจงไว้เฮ็ดหยัง เออตีมันรถ รถกลับครับ นี่หางขาดครับของแม่รับเพื่อนกัน นี่ห้ายางครับขอบตาดำครับนะ เดี๋ยวจะให้มันยางไป ขามไปนี่มันมีข้อต่อข้อขึ้นปากนอกมันครับบนปากนอกมัน สิขามสั้นๆครับสิขามไปอีกฝั่งหนึ่งครับมันจะ ลำบากครับเขาวานเขา ต้องลัดกลับมาครับเนาะ เคยมีประวัติครับขามไปเรื่อยครับเนาะ สันงบ งูบยานน้ำแนวนี้แหละครับ นี่เป็น ปากป้อมรู้ครับปากงอครับเข้าไปนี่ออกมาจากมูลครับนี่ไปนี่เป็นห้องน้ำไปพูดแล้วครับสุดปลาบัวที่เลี้ยงครับเกินหางปลาออกไปแล้วครับ ถ้าติดตามคลิปก็จะเห็นปลาบัวที่ แอดมิน ถ่ายไว้อยู่ เขาไปนี่ครับเขาไปซอกพูดแล้วครับไปเรื่อยๆครับเป็นแหลมเข้าไปครับ ถ้าเกิดว่าบ่มีเอียงมาขวางไว้ก็จะทะลุมูลอีกฝั่งหนึ่งครับนะตรงสะพานเนาะ สะพานมูลพูดแล้วครับนี่ น้ำมูลนี่กัน แล้วปีที่แล้วมาเลี้ยงนี่หญ้างามกว่านี้ครับเนาะเพราะว่าปีที่แล้วอ่า มาช่วงน้ำหลายกว่านี้ครับเนาะ ปีแล้วน้ำหลายกว่านี้ ครับ กินไป มายืนเฝ้าตากแดดนี่บ่ไหวเลยครับสุกครับ แดดร้อนแห้งครับสี่สิบองศาครับ ทางปลาสดเหรอครับมัน แม่เตียวเราทางปลาสดเหรอ ทางหมองพักหมองเศร้าหาได้กินเขาในห่ม นี่ครับ เห็นต้นไหมครับนี่ นี่เป็นผักขี้บอครับอยู่บ้านเนาะ เจียว ปลาร้าบองครับนี่ นี่ครับต้นนี้ ต้นนี้ก็แม่นครับนี่ นี่เป็นดอกอยู่นี่ ที่บอท่ามครับเนาะ เอาไปปลูกใส่ปุ๋ยเพิ่นก็งามครับโอ้หลัวกันครับนี่ มีแต่หญ้าเครื่องสิครับนี่ หญ้านี่น้ำท่วมบ่ตายครับเนาะ คล้ายๆหญ้าเขาเอิ้นหญ้าแพรกเนาะ คล้ายๆหญ้าอืม เอิ้นหญ้าแพงโกลาเนาะ นี่เป็นน้องๆแพงโกลา นี่ครับผักขี้บอเฮานั่น ตัวน้อยๆเห็นไหมครับมันก็แดดจ้าครับเนี่ยแอดมินก็ บ่เห็นเงินเห็นผ่านกล้องอะจักชัดบ่ชัดเนาะ ถ้าบ่ชัดก็ขออภัยครับเนาะ เบิ่งของเบิ่งนิ้วมือกันเออบ่ชัดนะครับเนาะเอ้า ลองกดหน้ากล้องมันจะชัดบ่ อ่าคือเก่าครับเนาะ เบิ่งผักครับผักเฮา กินกันจังซี่ครับนี่ หญ้าเหียนนี่ กินกันจังซี่ครับ ครับกินจังซี่แล้วครับ งานเฮียเนี่ยมากครับแหนจังซี่จำดินนี่ครับมากกินขนาดครับ อยู่ดีครับ หญ้าติดดินนี่ เป็นดินออกเกลือนิดนึงครับเข้ม หัวมากครับ ด้านหน้าด้านหลังอยู่กินดีครับนะยาวกว่านี้ครับว่า มันแท่งดังแท่งปากมันอีก นี่ก็เป็นอีกพักหนึ่งครับนี่ผักแว่นผักแว่นอยู่บ้านเนี่ยผักแว่นเนาะ นี่เก็บยอดดีๆนี่ก็แก้วแสบเหมือนกันครับเนาะ ผักพื้นบ้าน ตามมูลตามท่ามเฮานี่พอได้กินได้อยากอยู่ครับเนาะ แต่ว่า อาจจะมีพยาธิได้เพราะใบเพิ่นห่ออ้าว ลูกพี่เฮาครับมากวนนาดางครับ นี่ครับผักแว่น โอนครับ ลุงกับรุ่น พอพันเฮา นี่ แว่นแห้งครับกินดีครับนะ นี่ปลา เอ้ยฮ้อนครับ หมดอยู่ในนี่เห็นอย่างนี้ อืม อย่าลอยครับดักหนาไว้ ครับ ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อนครับ เดี๋ยวฮ้อนซ้ำใดเดี๋ยวแอดมินสิอวย มาหากล่องเบิ่งจังหน่อยเห็นหน้าเจ้าของบ่มันคือฮ้อนแท้ ครับนะ หมุนแล้วครับหมุนแล้ว ครับสวัสดีครับ ครับโอ้ยฮ้อนครับ เห็นบ่ครับแก้มครับ เออ เหงื่อแตกซ่าๆเลยครับ อาจจะอยู่ใต้หมวกอาจจะเงามืดแต่มีแฟลชอยู่นะครับน่าจะเห็น นี่ครับ มาเลี้ยงวัว เออ ครับ โดนๆก็จะมีเห็นหนาเทื่อครับนะหนาดำๆเลยๆเนี่ยครับนะ เออห่อนครับนะ เป็นครับเป็นยังไงครับสภาพ แดดเปรี้ยงครับยืนตากแดด ครับ อ่ะเอาหมุนไปภาพทิวทัศน์ไปตะเบิงกว่านี้ครับ อ่ะไปตะเบิงกว่าหน้าแอดมินอยู่ ห่อนเฮียครับถือโทรศัพท์นี่ ลวกนิ้วเลยครับนะ ใส่เกือบแต่บานี้โอ้ย ถือแดดเข้าไปนี่ เกือบโพ่งแล้วครับเนี่ย งัวก็กินไป กระหาดใกล้น้ำนะครับเนี่ย บรรยากาศนี่น่าจะเย็นครับ มันไม่มีลมครับเป็นภูมิใหม่ ภูมิใหม่ครับผมเป็นสนครับแต่มีต้นไม้ใหญ่ๆมันก็ อยู่ในตะลิ่งต้นไม้ก็อยู่บ่ได้ครับนะน้ำท่วมทุกปี ไม้ก็บ่น่าจะอยู่ได้ คุณครับ นี่ก็เปิ้นจูดทางออกครับนะ ฟังมูนนะครับนี่ ฟังทางเชื่อมมูล นี่ครับ เอ้ย ฮอนครับพูนครับ นี่ก็จูดหน้าทางพุ่นครับ ขึ้นมากินยังมั้งครับนี่ นี่ครับ ฟังสั้นครับฟังมูนครับนี่ ลมเข้ามาทางนี้พอดีแล้วครับโย่เย็นมีแห้งครับ เออครับเป็นจูดทาง จูดปลาออก ปลูกไม้ยูคาครับนี่ ปลูกไม้ยูคาไปถึงทางเชื่อมเขามาทางนี้ครับมูล นี่ครับ บรรยากาศรอบๆเอินปากนอกครับนะ ปากนอกเข้าไปข้างในไปเอินป้อมลุ ตรงไปนี่ ตรงไปป้อมลุจะเป็นสุดพุ่นแล้วครับ หางปลาออกครับ เนาะจูกระถางปลูกยูคาเฮ็ดไร่เฮ็ดหน้าครับเนาะ ขยับขยายไปเรื่อยครับ เป็นที่ทำกิน ตะลุน พ่อแม่ตายายครับมา ปู่ย่าตายายกันมา เห็นกันมา ยับขยายไปเรื่อย มื่อนี้เรา ฮอนแล้วครับพ่อแล้วมื่อนี้ เบิ่งบรรยากาศเลี้ยงงัวแล้วตากแดดพอแล้วเดี๋ยวจะไล่งัวขึ้นไปทั้งบนกันครับ เพราะว่าจะอยู่นี่บ่ได้กินข้าวครับนะว่าจะกินข้าวกัน ครับ วันนี้พอๆกันทำนี้ซะก่อนครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้มาเบิ่งมาชมเพื่อเก่าครับ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับนะ สำหรับไม่รวยกันทุกคน ขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม